อันนี้ได้เห็ดปวกรอบรอบบ่ายรอบเช้าได้เห็ดได้เห็ดอันนั้น
อืมรอบแรง
เบิ่งรถมีแต่ดอกงาม
ละโงก
เนาะ
ๆหันเห็นแล้วโง่ได้สำนั้นคนหาไปหาเขาเจ้าหาแล้วมอไซค์จอดตั้งหลายคันห้องโวยโวยหนูก็เลย
ปลาติ บ่ โอ้
เปลี่ยนใจไปหาเห็ดปวก
โอ้เห็ดละโงกของคนหลาย
ได้หมู่เดียวได้หันเห็ดปวก
อืม
ซุ่มใหญ่หัน
ป้าเป็นคือดอกใหญ่จังฮะ
นอกนั้นหัน ซุ่มนอกนั้นหันมองละดอกสองดอก
เออ โพนมันอันนั้นแหละ
ได้หมู่นึง
เอออ้ายบายบ่ได้เด้อ
เห็ดปวกต้นนั่น
ดอกใหญ่ใหญ่
ขาวๆ
ดอกใหญ่ใหญ่
จักไปเฮ็ดเฮ็ดหยัง
โอ้ดอกใหญ่ใหญ่เลย
เฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ดเฮ็ดหยัง
ดอกใหญ่ใหญ่ ดอกใหญ่ใหญ่ ตอนเช้าเห็ดละโงกตอนแลงเห็ดปวก
อืม เบิ่งแม่
อืมอืม
สิอ่อนยังบ่ได้เฒ่าแล้วนี่หากะบานแล้ว
อืม ไปมื้ออื่นก็สิได้อีกเนาะ
จักบ่รู้เบิ่งเบิ่งขามัน
ฮะ
หมู่เดียวกันเบิด
อันนี้ฮะ
ไปโลดโพนนี่ฮะ
อืม
โพนเก่านี่
มันต้องมี
มันสิออกอยู่เพราะมันเป็นลูกปืน
เออมันสิออกอยู่มันสิออกภายหนึ่ง
ติ โพนเก่านี่เนาะ
อืม
มันบ่ออกภายหนึ่งมันก็ไปออกภาย
อืม
อืม
หนึ่ง
สิออกเป็นลูกปืนฮะ
อืม
ยังเป็นลูกปืนกินฮะมันบ่ได้พ้นดินเนาะ
พ่นตีเถียงห้างตู้เอิ้นตู้เทืองอะไร
มองใด
เฮ็ดอันนี้
ไอ้ปวกตามมา
เออเฮ็ดปวกอันนี้ฮะ
มองใดแม่ตู้เทือง
จะแม่นดอกใหญ่
มุ่งเฮาพอหลุดบักไส้ เฮาพอหลุดบักไส้เราย่างไปอีก อยู่ช่วงนั้นเออตรงเข้าไปอีก
โอ้ตรงเข้าไปอีก บ่ได้เข้าไปสงสัยเพิ่นไปเอานั่นละมั้งเพิ่นว่าเพิ่น
อืม อืม
เออ
มันมีโพนอยู่โพนบางใหญ่อยู่หั่น
เพิ่นก็ไปเอาแม่นบ่เพิ่นไปเอามาแล้วบ่
เอาเพิ่นขายให้อาแต๋วหั่นเด้มื้อเช้านี่เด้
เออมันสิมี มันสิมีโพนอยู่สามหน่วยอยู่นะฮะ
โอ้ หม้องนี้แหละ
เจ้าเพิ่นไปเอาไสแล้วเพิ่นว่าคนบ่เห็น
อันนี้ก็ใหญ่คือกัน
อืม มัน
อันนี้คนก็หากันห้องวันๆอยู่เขาเจ้าหาบ่เห็น
มันสิมีโพนอยู่สามหน่วยอยู่ฮะ
หนูทาปากแดงไป
หมานเลยอันก็มีเคล็ดลับเลย
มื้อเช้านี่ก็ปากแดงหนู
เพิ่นว่าว่าถ้าไปหาเห็ดต้องทาปากแดง
บ่แล้วแล้วหนูก็
เคล็ดลับ
ก่อนเข้าไปหนูขอเพิ่นพร้อม
อืมเคล็ดลับต้องมีเคล็ดลับด้วยล่ะ
อืม
ผมว่าผัวบ่ได้ทาปากแดงบ่ได้
เออ
<laughs> ต่อไปตัวกระทาเลย
หนูบ่ได้เทื่อละหยิบเทื่อละหยิบมีแต่ของเมียของหลาย
โอ้ย
อันนี้พวกปากเมียเลยอ่ะมื้อเช้ากะทาของแรกกะทา
ต่อไปกระทาเลย โอ้ย
เราจะเอาน้ำแตกหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาค้อนตีหัวให้เลือดแดะอาบมันจึงแดง
แดงเบิดหน้าเลยที่ทาแต่สิได้เห็นหลานเนาะพูดพูดพูดขึ้นมาแล้ว <laughs> แดงเบิดหน้า
อย่ามันหมุดหนีซ้ำมันดอก
อันเฮ็ดหมดนี่ติ
<laughs> อย่าเฮ็ดหมุดหนีน่ะมันย้าน
เออ เพิ่นว่ามีเคล็ดลับเด้อล่ะเข้าป่าอั่นไปหาเห็ดนี่ทาปากแดงว่าซั่นได้เห็ดว่าซั่นหมานได้ว่าซั่น
เออ
ได้หลายได้ว่าซั่น
<laughs>
ไปว่าหันกระทาหั้นแหละมันหักบ่ทันนั่นแหละข่อยข่อยกระทาคือกันพากันทากันนำมุ้ย
นี่
พากันทาอันปากแดงจะเข้าป่ามุ้ยจังหาเห็ดไปหอหยังคนหลายชวนกันอยู่เฮ้ย โอ้เฮ็ดบ่ทันคนแล้วนี่ว่ะ
มันเป็นน้ำข้น
อืม
ซุ่มเขาคิมหันน่ะบ่เห็นได้ท่าอย่างเขายิ้มหวาน
จัก <laughs> เขาแห้งได้หลาย
เขาแห่งใดซุมนั้นติ
แห้งกระต่ายใหญ่
อืม
อันนี้มันมันสีห่วยแล้วเจ้าของจังได้เขาเมื่อยเอามาแล้วเจ้า
เออ เออ
เทื่อแรกที่หนูในมูใหญ่ที่สุดเลยเนี่ย
อันฮะ
อืม ดอกในหันมู มูได้หลายดอกอยู่มาหันดอกหน่อยนะ
เออ
เคยเคยได้เป็นมูอยู่หันเคยได้ดอกน้อย
ปอกตาบ่อันนี้ปอกตาไปเนาะ
บ่ปวกตูน
เอ้าตัว
ตาบก็มี
อืม
ทั้งตาทั้งตัวดิ
ตาบตาบสองดอกฮะ
อืมเออตาบนี่นี่
อืมเออ
สองดอก
ขาดสัน
อันนี้ก็ตาบอันนี้ฮะ
อืม
นี่ตาบนี่
ตาบอันนี้โตนติตาบ
อืม
อืมตูนปวกตูน
ปอกตาบ
อันนี้โตน อันนี้โตนเนี่ย
อืม
โตน ตาบ ใกล้เคียงกัน
อืมโตนกับตาบติ
อืม แต่ว่าที่จริงตาบรุ่นใหญ่มันสิใหญ่กว่านี้คักเนาะแม่คือหนูเอามามื้อเช้าเนาะที่ว่าปิ้งค่ะ
อืม อืม
<laughs> หาจะเห็นแม่ฮะ เป้ยแม่
หอมแก้มเพิ่นแล้วบอกว่าให้แม่มันหมานเห็นเด้อค่านมอีนางแน่เลยหอมแต่ถึงสองแรงเลย
<laughs> ให้แม่มาเด้อติ
อืมแม่ก็เลยหมานเด้ อืม
<laughs> ก็เลยหมานติทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย แม่
สรุปวันนี้เราก็ได้สี่ร้อยนะคะวันนี้
อืม
<laughs> เมื่อวานไปละแรงในร้อยห้าสิบมื้อนี้สี่ร้อย
อืม
เงินอยู่ไหนไม่รู้
<laughs>
เข้ามือก็หายไปเลย
แน่ ได้วันละสี่ร้อยเลยติ
อืม
อันนี้จิกน้อยนะ
อืมอีกน้อยอืม
ตัวนี้ จิกน้อย อันนี้จะจิกน้อย
อืม
ถ้าแม่ไปเมื่อเช้านี่สิบานสิบ่บานได้
เออ
สิจูมได้นี่ ไปเมื่อเช้านี่พอจูมอยู่นี่ นี่ไปตอนบ่ายเราบานเลย ไปตอนบ่ายเราบาน
อืม
ไปเมื่อเช้านี่ยังพอดีอยู่ตอนแต่เช้าเลย
โอ้ย อีพัดเอามาให้อันอีแต๋วหั่นมันล้างพร้อมได้เห็ดน่ะ
อืม
อืม
ยามเห็ดน่ะมีแต่เห็ด
อืม
ยามเห็ดก็ได้กินเห็ดยามหน่อไม้ก็ได้กินหน่อไม้ ยามป่าก็ได้กินป่าบ้านเฮานี่มีทุกอย่างอ่ะ
มันตั้งเสียมาให้อันอีแต๋วอีพัด
อืม มีทุกอย่างในบ้านเฮา ถ้าว่าฝนตกน้ำอันมาหลายแล้วก็ป่ามาแล้วนี่
อืมอือ
อยากกินปลาก็ได้กินปลาอยากกิน ปูก็ได้กินปู อยากกินเห็ดก็ได้กินเห็ด อยากกินหน่อไม้ก็ได้กินหน่อไม้ ของธรรมชาติ หาได้ใกล้บ้านปวกตาบด้วยกันนะ
หวาน
ปวกตาบ อันนี้ปวกตาบ อันนี้ก็มาหาอยู่กะละมังแล้วนี่ก็นี่
จะง่าย
<laughs> ง่ายขนาดคนถ่ายคลิป
อืม
มาหาอยู่กะ
กะละมังเลย
หาอยู่กะละมังเลย
อืม
ไม่ไปนำนะบ่ทันเลยพากันเลาะบ่ทันเลยบ่ทันคนหาเลย ผู้ถ่ายคลิปบ่ทันคนหาไปนำค่ะมาถ่ายอยู่เฮือนเลย
เออ
ถ่ายอยู่กะละมัง
จังไว้
บ่ทันแล้วมันมันมันเอาบ่อยากเอาอันคนไปเฮ็ดบาป
จังทัน
ถ่ายกะละมัง
เพราะว่าย่างอ้อมประเทศย่างอ้อมประเทศได้จังได้ส่ำนี้หั่นย่างอ้อมโลกมั้ง
ง่าย อืม
ก็สิได้
ป่านนี้บ่มีขึ้นรถไปป่าใหม่ติ
อันขี้ศพเตือยลงเตือยลง
ป่านนี้บ่เห็น
งอลงงอลงบัดนี้ไปเห็น อันนี้หั่นเห็นหมู่หนึงนี่หั่นเว้ย
เอ้ย
เศร้าเตือยเลยไอ้ตัวบ่อย
ขนาดขนาดเลยติ <laughs> เพิ่นเมื่อยเลยติ
เออขี้ศพเศร้าเตือยเลยเพิ่นได้หมู่อีกเพิ่นว่า
เออ
อืม
เออ
อันซุมนั้นดอกใหญ่ซุมนี้ดอกดอกน้อยเพิ่น
เออ มื้อเช้านี่ยังยังจูมอยู่เนาะ
อืม
ยังจูมอยู่มื้อเช้านี่
มันบาน
มื้ออื่นเนี่ยไปแต่เช้าแล้วมื้ออื่นติทันอยู่บ่ทันซุมการอยู่บ่
บ่ทัน แต่ว่าก็เหลืออยู่ แต่มื้อเช้ายังเหลือ
เออซุมการน่ะติ
อืม
ไปแต่ละเทื่อนี่บ่ทันซุมการเลย
เขาเจ้าหาบ่ทั่วดอก เขาเจ้าหาบ่ทั่ว เขาเจ้าสิสิ
เขาเจ้า เขาเจ้าไปเร็วเด้
ขาว
อืม เขาเจ้าสิหาหาไปเลยนะ
เห็นแต่ดอกเห็น
เออ
เห็นดอกบานนี่ค่อย
แต่ดอก
เขาเจ้าบานจังไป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 แล้วเนาะซุมเขาเจ้าการน่ะกลางแต่หกทุ่มผู้ไปตีสองบ่ทันเลย
เบิ่งหั้นนะ อืม
ผู้ที่เฮาไปตีห้าแฮ่งบ่ทัน
เขาเจ้าสิจอดเป็นดอนเป็นดอน ดอนที่มันออก
อืม
แต่ว่าทางมันไปยาก
บ่
ขี้ตมขนาดจอดเป็นดอนยากอยู่
ติ
อืม
โอ้ฝนตกหาก็เช้าเนาะ
เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมหลุมขี้ตมไปยาก
อืมยังบ่ได้แห้งฝนตกเนาะ
อันนี้หันยังจอดอยู่ใต้ไปแล้วอันนี้หันย่างหะไปก็สิบ่อยากให้ยาเปรมไปหั้น
เออ
ย่างหะขึ้นไปทางเทิง
<laughs> จอดอยู่ทางใต้พุ่น
ย่างอ้อมโลกยังวะย่างหลายดอนให้ได้หนึ่งสองสามสี่
เออ
ห้า
ห้าดอนพุ่นติ
อืมว่าสิได้ส่ำนี้น่ะ
มาพอดีแอกแลกเลย มานอนสลบสไล
สิมาแล้วจังมาพ้อหมู่นี่หั้น
เมื่อย
เมื่อยเลยใส่
อืมเมื่อย
ใส่เกิบบูทมันหนักเด้บัดนี้เกิบบูทหนักพร้อมบัดนี้ปวดขาพร้อมบัดนี้
แต่เอ้ยใส่เกิบผ้าใบมันยังเมื่อย
อ๋อ
อือเหนื่อยขา
ก็เชิญสิเกิบบูท
บ่เคยเจ็บขาจักเทื่อ
แม่ ไปพ้อเห็ดปวกตาบสามดอก ดอกใหญ่ใหญ่รุ่นเก้าสิบปี
อืม อืม
แล้วก็มีแมงไหม้เจาะเต็มเลย
เออ
ขุดลงแล้วก็สับสับสับเอาเสียมสับสับสับแล้วก็ถมไว้นะให้มันเป็นเสื้อคนบ่เห็นไหมดอกพี่เด้ฝ่ามือจางพี่เด้
เออ อืม โอ้ โห ป่าดอก
เออ ถ้าเห็นเมื่อวานนี่เศร้า
ป่ารุ่นใหญ่ขนาดเลย
เออ ถ้าเศร้าวานนี่หันพอดีเจียวเลย
เออ
สามดอกอะ
ดอกใหญ่
อืมขุดลงถมไว้เลย
ดึกดำบรรพ์เลยติ
เดี๋ยวมันก็ออกอีกจะแง้มไหนล่ะ เสื้อมันอยู่น่ะมันสิบอกมาอยู่
เสือมันอยู่หันมันก็ออกเลย
ว่าหนูโทรไปเมื่อกี้ อันนั้นอยู่อะ
ดอกเป็นตาคักขนาดดอก
เฮ้ยงามขนาดนี้วะ ล้างล้างออกแล้วใส่ผ้าขาวแห้งงามอย่าเปรม
แห่งงามติพุ่นเด้พุ่นน่ะเฮ้ย
อืม
คักขนาดเลย
อันซุมอันนั้นแม่อันยังบ่ขูดบ่ซุมอันแช่ไว้ฮะมันแห้งบ่
ไม่ใช่
ลายอันแท้แม่ยังบ่ขูดฮะ
สูตรนั่นแหละ
ขูดจะได้หะดำๆฮะ
โอ้ยดำกระยามันเลยดำมันก็ออกหักมันเหย
เอาบ่
อืม
เอาเบิ่งอันตอนใส่ผ้าขาวแห้งงามล้างแล้วค่ะแห้งหลายเดี๋ยวสิถ่าย
แฮ่งคักติ
เอาอันนี้ไปล้างซะก่อน
เออบ่ว่ามันหน่อยอันนี้ต้องเอาผ้าขาว มันหน่อยมันแออัดโพดใส่ผ้าขาวรุ่นน้อยค่ะพอดีงาม
แช่ให้มันถึงซะก่อนอันนี้
ซ้ำมันลูกปืนใหญ่พุ่นเด้นี่
อืม
ใส่ผ้าขาวแล้วจังทาอีกงาม ถ่ายไว้ถ่ายไว้ลงบ่ลงมือนี่เลยเดี๋ยวเขาเจ้าสิไปหา
เออ
เขาเจ้าสิโปรดไปอีก
เดี๋ยวจะเห็นหมู่อีกติ ปานผู้หนึ่งได้หาเห็ด
หามาแต่บ้านอาจารย์เด้อนี่เด้อ
บ้านอาจารย์มาแต่บ้านอาจารย์ติ มาแต่อาจารย์นะคะติ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยๆงามๆดอกใหญ่ๆเลย
นี่ต้องหันหันทางหน้าไป
หันทางหน้ามาสิ
เออ
เออพอดีโอ้โห
เห็นทางนี้อย่างงาม
ปวกตาบอันนี้คือปวกตาบ ใส่ปวกตาบใหญ่ปวกตาบเล็ก มีปวกตาบใหญ่ปวกตาบเล็ก หาเช้าหาแรง ได้ทุกที ปากแดงไปแบบนี้
อืมฟังก็
ทาปากแดงไปก็เลยได้เคล็ดลับ เพราะว่าถ้าทาปากแดงไปจะได้เห็ดได้เพราะว่า หาเห็ดมีเคล็ดลับอยู่เพราะ
หาเห็ดเพาะนี่ก็ต้องทาปากแดง
ทาปากแดงอีกเห็ดเพาะก็ดี
อืม ปีนึงหา
เออ
หาเห็ดเพาะขาย
แล้วมื้ออื่นไปหาอีกอยู่บ่นี่มื้ออื่น
ไปอยู่แต่ว่าบ่รู้สิได้หรือบ่
สิได้อยู่บ่ติ
อืม
เพราะว่าฝนตกแล้วโดนฮ้อนฮ้อนแล้วฝนตกเนาะก็มันสิออกนี่
อืมมันเอา มันเอาเห็ดเห็ด
ฮ้อนแล้วฝนตกตกแล้วฝนฮ้อน
เห็ดเห็ดพวกนี้มันมักเอา
แล้วฮ้อน ตกแล้วฮ้อนฮ้อนแล้วตกเลยเอ้า
ฝนตกแรงๆบ่ดีมันเชื้อมันตายเบิด
อืมอันนี้มันฮ้อนได้นี่ฮ้อนแล้วตก ฮ้อนแล้วตกคนนี้เขาว่าอันเพิ่นได้ปลาขาวบ่
ผู้ใด
ไปใส่
ใส่
ใส่
ได้ปลาขาวว่าซั่น
ให้ผู้ใด
ไปข้าวน้อยลูกมัน
ได้สามเทื่อแล้วว่าซั่น ทรงสิมีน้ำแกงปีนี้ว่าปลาขาวใส่ถึงมองเพิ่นอยู่น้ำหันในนครน้อง
บ่
ถึงมองสามอยู่คลองหนอง
ต้มเกลือ
อืม
น้องต้มเกลือนะปลาขาวก็ขึ้นมาฮอพี่แล้ว
นี่นะ
น้ำขึ้นมาเนาะขึ้นมาเนาะ
อืม
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ปลอดภัยค่ะ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ ทุกคน โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า